สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาสูตรขนม2สูตรด้วยกันนะคะ โดยทำมาจากแป้งอัลมอนด์ทั้ง2สูตรเลยค่ะ บอกเลยอร่อยมากๆนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สูตรนี้ประมาณได้ประมาณ6แผ่นนะคะ ใช้ลักษณะกิ้งนะคะ กิ้งอย่างนี้นะคะ ให้มันเท่ากันนะ นี่นะคะ ก็ปิดรูที่มันแบบนั่นๆไว้ นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วพอพักให้มันเย็นเสร็จแล้วเราถึงจะเอามาทำนะคะ ในส่วนของ ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เค้กนะ เราต้องใช้ไฟต่ำที่สุดนะคะ ความร้อนตรงกลางมันจะได้ขึ้นมาง่ายขึ้นนะคะ ก่อนทำทุกครั้งให้เราใส่เนยลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ติดกระทะมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ในตัวอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราจะรู้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็ยังไม่นั่น เราก็แตะข้างๆก่อนนะคะ แตะข้างๆดูว่ามันเริ่มนั่นหรือยัง นะคะ นี่ก็จะเห็นว่ามันอย่างนี้แล้ว เราก็เอาไปคว่ำในจาน นะคะ ก็ใช้วิปปิ้งครีมนี่แหละค่ะ ใส่นะ ก็ปาดนะคะ ให้พอดีพอดี นะคะ เราก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ ก่อนตัดเสิร์ฟนะคะ หรือก่อนไปแพ็คขายนะคะ ซึ่งแป้งจะสังเกตได้ว่าบางมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้นะ ไฟสำคัญนะคะในการทำนะคะ เค้กนะคะ ก็มีบางอันที่แอดมินทำแล้วมันเขาเรียกอะไรนะ ไฟมัน แรงไปนะคะ เตานี่สำคัญมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนกันต่อ อันนี้จะเป็นแยมมะม่วงนะคะ ปาดวิปปิ้งครีมเลยค่ะใจเย็นๆนะคะในการปาดนะคะ ไส้มันก็จะมีหลากหลายนะอยู่ที่เราจินตนาการอันนี้เป็นแยมมะม่วงคลีนนะคะซึ่งเดี๋ยวจะลงสูตรให้ในคราวหน้านะเราก็เอามะม่วงนะคะแยมมะม่วงเรา ด้านข้างด้านนี้ ด้านข้างด้านนี้นะคะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็ใส่แยมมะม่วงลงไปค่ะใส่ไปเยอะๆเลยนะถ้าชอบแบบเยอะๆนะคะ นี้ก็เป็นแยมมะม่วงคลีนเหมือนกันนะคะเราก็นี่เลยค่ะ ม้วนค่ะแล้วก็เซตไว้1คืนเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตัดกันนะคะ นี่ก็ได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แค่นี้เราก็ปิดใส่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วพรุ่งนี้เช้านะคะเราค่อยมาตัดเสิร์ฟกันค่ะเพราะหลังจากเราตัดแล้วนะคะก็เครปเย็นก็ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นตัวครีมมะม่วงนะคะเป็นไงคะถ้าเกิดข้างในนะคะมันก็จะอร่อยนะคะในสไตล์มะม่วงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะรวมถึงนะคะจะจัดลงขายกันนะคะใส่กล่องอย่างไรค่ะ ก็ใส่กล่องสี่เหลี่ยมให้สวยงามไปเลยนะคะแล้วก็เป็นลักษณะกล่องอย่างนี้นะคะก็เป็นเครปเย็นมะม่วงแบบง่ายๆกันเลยนะคะตัวแป้งก็จะบางอย่างแรกนะคะให้เราใช้ข้าวโอ๊ตนะคะหรือแป้งข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะหรือข้าวโอ๊ตนะเอาไปบดนะคะ75กรัมนะคะ ตามด้วยนะคะสารแทนความหวานค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะใส่ไข่ ปึ๊บนะคะ มะกอกนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เราจะอาจจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออะไรก็ได้นะคะตอนนี้มันก็จะเป็นก้อนๆอย่างลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมนะคะในส่วนของถาดกันระหว่างนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องนะคะง่ายนิดเดียวค่ะก็คือต้องอุ่นเตาไว้แล้วเนาะ คุกกี้ข้าวโอ๊ตเราก็เสร็จเร็วง่ายไหมคะเดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นก้อนๆใส่สกู๊ปกันนะคะ แค่นี้เห็นไหมเราก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมถาดกันค่ะเพื่อที่จะอบนะคะสำหรับคุกกี้ข้าวโอ๊ตของเราทีนี้เราทาเนยนะคะทิ้งไว้ ทาเนยที่ถาดนะบางคนอาจจะลองด้วยกระดาษไขนะคะ หรือจะทาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ทีละอันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ส้อมนะคะในการเกลี่ยนะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆนะคะแถม low carb กันด้วยนะ แล้วก็ไร้แป้งไร้น้ำตาลกันเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จหลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ส้อมในลักษณะอย่างนี้นะคะ จิ้มให้แบนๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าอบกันนะคะ ไฟบนไฟล่าง 180 องศา 185 องศานะ เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ 10-15 นาทีหมั่นดูนะคะ เอาละค่ะ เราเอาเข้าตู้อบกันค่ะ ก็เอาออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วจะดูความกรอบกันนะคะ ว่ามันจะกรอบขนาดไหนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันต้องรอให้เย็นนะ มันจะเห็นว่ากรอบ ถ้าเกิดว่ากรอบไม่ถูกใจเรานะคะ เราสามารถที่จะใส่กลับไปได้นะ
ค่ะ เป็นไงคะทั้งสองสูตรนะคะ เป็นขนมลดน้ำหนักที่อร่อยนะคะ แถมนะคะน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ และช่วยในการลดน้ำหนักได้เยอะมากๆนะคะ เพราะอัลมอนด์นะคะ ช่วยให้เราอะนะคะ อิ่มนานค่ะ และช่วยลดน้ำหนักในเลือดได้ดีนะคะ เสริมสร้างกระดูกรวมถึงช่วยป้องกันการท้องผูกได้ดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเลิฟลี่โฮมหวังว่าคงสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ